Money Buffalo Podcast เล่าเรื่องการเงินเศรษฐกิจ ธุรกิจ แบบเข้มข้นเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายฟังกันแบบสบายสบาย Samsung Galaxy Tab Active สาม แท็บเล็ตพันอึดสุดแกร่ง ทนทานกว่าพร้อมลุยทุกกิจกรรม เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่ ซัมซุง ดอท คอม
อยากลงทุนคริปโตต้องรู้จักการ Farming แต่การ Farming เองก็มีความเสี่ยงที่ใหญ่มากอย่าง Impermanent Loss Impermanent Loss คืออะไร เกิดขึ้นได้อย่างไร และมีอะไรที่นักลงทุนแบบเราต้องระวังบ้าง ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับ ช่วงนี้นะครับก็ต้องยอมรับจริงๆครับว่าการลงทุนในโลกของ Cryptocurrency นะครับ ไม่ว่าจะเป็น DeFi ก็ตามนะครับ หรือว่าการ Farming ก็ตามเนี่ย ผมเริ่มได้รับคำถามเยอะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ในแง่มุมของนักลงทุนเองนะครับ ในกลุ่มของเพื่อนของผมเองเนี่ย ก็มีการ discuss เรื่องของ DeFi เรื่องของ Cryptocurrency กันเยอะมากขึ้นแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมก็มักจะได้รับคำถามคำถามหนึ่งนะครับ ว่าเวลาอย่างเราไปฟาร์มมง farming นะครับ ไปหาผลตอบแทนเพิ่มเติมนะครับคำว่า impermanent loss เนี่ยครับ มันคืออะไรแล้วมันต้องระวังมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าลองตามอ่านตามเว็บไซต์ต่างๆ หรือว่าตามที่ต่างๆเนี่ยครับ ก็จะมีหลากหลายความเห็นเลย บางที่ก็จะบอกว่าอันตรายมาก บางที่ก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับ สรุปแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านลองตั้งใจฟัง Podcast อันนี้นะครับ แล้วลองตัดสินด้วยตัวเองแล้วกันนะครับ ว่าความเสี่ยงเรื่อง impermanent loss นะครับ เป็นอย่างไรนะครับ ดีหรือว่าไม่ดีอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปบอกว่าเอ่อ impermanent loss เนี่ยคืออะไรเนี่ย ผมอยากให้ทุกท่านเข้าใจแบบนี้ก่อนครับว่า โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราถือเหรียญ Cryptocurrency อะครับ แล้วเราอยากเอาไป farming เอาง่ายๆคืออยากเอาไปทำให้มันออกดอกออกผลมากขึ้นแล้วกันนะครับ ไม่ใช่แค่เก็บอยู่ในกระเป๋าสตางค์เฉยๆ แล้วก็รอให้ราคามันขึ้นอย่างเดียว แต่เราก็คงอยากจะได้เหมือนปันผลเนี่ยกลับมาระหว่างทางด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยวิธีการที่เราอยากได้ปันผลหรือว่าเอาไปฟาร์มเนี่ย จริงๆหลักๆของโลกคริปโตตอนนี้มันมีอยู่ สอง วิธีนะครับเอ่อแบบแรกเนี่ยครับเขาจะเรียกวิธีกันว่า staking staking ก็คือการเอาเหรียญที่เรามีนะครับไปยืนยันการทำ transaction นะครับ คือถ้าเกิดย้อนกลับไปอีกหน่อยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมเชื่อทุกท่านน่าจะเคยได้ยินคำว่าเปิดเครื่องขุดเหมืองเปิดเหมืองเปิดเหมืองนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เราจะโอน Cryptocurrency กันนะครับ มันต้องทำผ่านระบบที่ชื่อว่า blockchain blockchain เนี่ยเวลาทำ transaction confirm transaction กันเนี่ยครับหนึ่งบล็อกที่เราทำการ confirm กันนะครับ มันจะต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในการแก้สมการแล้วก็ confirm transaction ว่าบล็อกที่หนึ่งเสร็จแล้วมันมี transaction นี้เกิดขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ เสร็จแล้วนะ แล้วคนที่เปิดเครื่องขุดนะครับก็จะได้เหรียญเป็นผลตอบแทนจากการทำ transaction ของเหรียญนั้นๆแล้วกันนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเหมือนกับมันมี revolution นิดนึงว่า เฮ้ยไอการทำ proof of work หรือว่าการเปิดเครื่องขุดเนี่ยจริงๆมันก็เหมือนถูกว่านิดนึงว่ามันเปลืองไฟนะมันไม่เกิดแบบอรรถประโยชน์อย่างเต็มที่แล้วอย่างบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดสมมติมี transaction เยอะๆเนี่ยบางทีเครื่องเปิดไว้ไม่พอเนี่ยมันทำให้ทำ transaction ช้าแล้วก็แพงด้วยอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเกิดวิวัฒนาการนะครับสิ่งที่เรียกว่า proof of stake ขึ้นมานะครับ proof of stake เนี่ยก็ถ้าเปรียบง่ายๆก็คือเหมือนกับอนุญาตให้คนที่ถือเหรียญนะครับสามารถโยนเหรียญกลับมาในระบบของบล็อกเชนเนี่ยแล้วก็ได้สิทธิ์ในการ confirm บล็อกนี้ไปนะครับในแต่ละบล็อกไม่แค่เฉพาะ proof of work อย่างเดียวแต่ว่าคนที่มีเหรียญก็สามารถ proof ได้ด้วยนะครับนั้นหมายความว่าใครก็ตามที่มีเหรียญกลับมาฝากอยู่ในระบบของบล็อกเชนนั้นนะครับก็จะได้เหรียญนั้นกลับมาเป็นผลตอบแทนด้วยนะครับก็คือเอาเหรียญไปฝากในวงบล็อกเชนเพื่อให้เหรียญนะครับงอกเงยออกมาผลตอบแทนมาจากการทำ confirm transaction ตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งไอการทำ staking เนี่ยก็เป็นหนึ่งวิธีในการที่เขาเรียกว่าทำให้เกิดผลตอบแทนกลับมาแล้วกันนะครับซึ่งแล้วแต่แพลตฟอร์มเลยครับว่าในระบบ DeFi ไหน Decentralized Exchange ไหนหรือว่าเว็บไซต์ไหนก็ตามนะครับที่เปิดให้เอาเหรียญไปฟาร์มได้เนี่ยบางครั้งนะครับเขาอาจจะให้เราเอาเหรียญ เอ บี ซี ไปฝากแล้วก็ได้ผลตอบแทนเป็นอีกเหรียญหนึ่งออกมาก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขแล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพของแพลตฟอร์มนั้นๆละกันนะครับผมคงไม่แบบไปลงลึกว่าแพลตฟอร์มนี้จ่ายเป็นอย่างนี้เรียกว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าให้เรารู้ไว้ว่าถ้าเกิดเราฝากเหรียญเข้าไปแล้วเหรียญนั้นถูกนำไป confirm transaction นะครับจะเรียกว่า staking ครับแต่ว่าไอการฝากเงินไอการทำฟาร์มพวกนี้ครับมันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับหรือว่าที่เรามักจะเรียกกันว่า yield farming นั่นแหละครับนั่นก็คือการเอาเงินของเรานะครับฝากเข้าไปใน liquidity pool นะครับไอ้ liquidity pool เนี่ยครับมันมีหน้าที่ถูกสร้างมาเหมือนเป็น market maker ในโลกของ decentralized finance นั่นเองครับปกติถ้าเกิดเราอยู่โลกของ centralized finance แล้วเราไปใช้บัญชีของ broker สัก broker หนึ่งแล้วกันนะครับสมมติผมสั่งซื้อหนึ่ง บี ที ซี เข้าไปเนี่ยครับถ้าสมมุติว่าตลาดนั้นยังไม่มีสภาพคล่องที่ดีมากพอนะครับผมโพสต์ บี ที ซี ไปแน่นอนว่าไม่มีใครมาขายผมหรอกครับดังนั้นเนี่ยในแพลตฟอร์มของโบรกเกอร์นั้นๆนะครับเขาก็จะต้องทำตัวเป็น market maker ด้วยทำให้ transaction ผมเกิดให้ได้แล้วก็พยายามเกิดให้ถี่ที่สุดนะครับเพื่อให้ตลาดนะครับมันเกิดการแลกเปลี่ยนซื้อขายเกิดสภาพคล่องขึ้นมามันจะทำให้ยิ่งมีการซื้อขายมากเท่าไหร่นะครับมันก็ยิ่งทำให้โบรกเกอร์ได้รับความนิยมเพราะว่าสภาพคล่องมันดีเราอยากซื้อเมื่อไหร่ก็ได้อยากขายเมื่อไหร่ก็ได้นะครับมันก็จะยิ่งดึงดูด user เข้ามาถูกไหมครับในช่วงแรกของการทำโบรกเกอร์ที่เป็นแบบ centralized exchange อย่างแบบโบรกเกอร์ที่ซื้อคริปโตพวกนี้ก็เป็น centralized exchange ทั้งหมดนะครับพอเป็น centralized finance exchange แบบนี้นะครับเขาก็ต้องเป็น market maker เองด้วยแต่ถ้าสมมุติว่าเราพูดถึงโลกคู่ขนานอย่างโลก DeFi ที่เราบอกว่าเอาเงินออกมาโลก DeFi เอาออกมาโลก DeFi กันนะครับไอ้คำว่า market maker เนี่ยเนื่องจากที่ว่ามันไม่มีใครเป็นเจ้าของพื้นที่นั้นๆแบบแท้จริงแล้วกันนะครับดังนั้นเนี่ยในการทำ exchange หรือว่าการทำอะไรก็ตามนะครับเพื่อไม่ให้สภาพคล่องเนี่ยมันขาดนะครับมันก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า liquidity pool ขึ้นมานะครับเกิด liquidity pool นะครับคำนี้เลยนะฮะพอมันมี liquidity pool นะครับระบบของ liquidity pool นะครับมันก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็น market maker ในโลกของ DeFi นั่นเองครับ เรามี liquidity pool นะครับหน้าที่ของมันคือการเป็น market maker ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเอาเงินไปฟาร์มนะครับ เวลาเราใส่เงินเข้าไปใน pool นะครับ เราจะต้องใส่เป็นคู่เหรียญนะครับ เพราะอย่าลืมว่า liquidity pool ทำหน้าที่เป็น market maker ถูกไหมครับ พอมันทำหน้าที่เป็น market maker ปุ๊บเนี่ย เวลาเราซื้อขายอะไรก็ตามเนี่ย มันจะต้องมีสกุลเงินหนึ่งคู่กับอีกสกุลเงินหนึ่งเสมอ อย่างเช่น ผมอยากซื้อเหรียญ เอ บี ซี แลกกับเหรียญ เอ็กซ์ วาย แซด ผมก็ต้องฝาก เอ บี ซี กับ เอ็กซ์ วาย แซด เข้าไปใน pool ด้วย เพราะว่ามันจะได้เกิดสภาพคล่องทั้งสองเหรียญถูกไหมครับ ฝากเหรียญเดียวไม่ได้ มันต้องฝากคู่เหรียญที่ฮิตกัน อย่างเช่น อาจจะเป็น บี เอ็น บี ยู เอส ดี ที หรือว่าจะเป็น stablecoin ยู เอส ดี ที บี ยู เอส ดี คู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับ มันต้องฝากเป็นคู่เพื่อทำให้เกิด transaction กันนะครับ ดังนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลว่า เฮ้ยทำไมสำหรับคนที่ต้องการฝากเหรียญหรือว่าทำ farming ใน liquidity pool นะต้องฝากเป็นคู่เหรียญนะครับ ไอ้ impermanent loss นะครับที่เราพูดถึงตั้งแต่ต้นของ podcast เลยนะครับ impermanent loss เนี่ยครับมันจะเกิดขึ้นในส่วนของ liquidity pool หรือว่าการที่เรานำเงินไปฝากไว้ใน liquidity pool นั่นเองครับ เหตุการณ์สมมติเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ อยากให้ทุกท่านค่อยๆนึกภาพและจินตนาการตัวเลขตามผมนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเวลาเราฝากเนี่ยเราต้องฝากเป็นคู่เหรียญในปริมาณที่เท่าๆกันนะครับ อย่างเช่นผมบอกว่าผมมีเหรียญ เอ บี ซี อยู่นะครับ อยู่ สอง เหรียญแล้วกันนะครับ เหรียญราคาละ หนึ่งร้อย นะครับ ไอเหรียญราคาละ หนึ่งร้อยเนี่ยครับ แสดงว่าเหรียญ เอ บี ซี เนี่ยผมมีมูลค่าทั้งหมด สองร้อย เหรียญถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าผมจะฝากคู่เหรียญอีกเหรียญหนึ่งสมมติว่าเป็นเหรียญ เอ็กซ์ วาย แซด นะครับ แล้วเหรียญ เอ็กซ์ วาย แซด เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่ง เหรียญนะครับ ดังนั้นหมายความว่าผมก็ต้องฝาก เอ็กซ์ วาย แซด เข้าไป สองร้อย เหรียญเพื่อให้ เอ บี ซี มีมูลค่า สองร้อย เอ็กซ์ วาย แซด ของผมมีมูลค่า สองร้อย นะ เมื่อรวมกันปุ๊บ ดังนั้นหมายความว่าผมฝากลง liquidity pool ไปทั้งหมดนะครับ สี่ร้อย เหรียญนะครับ โดยที่ราคาของ เอ บี ซี เนี่ยอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อย ราคาของ เอ็กซ์ วาย แซด นะครับอยู่ที่เหรียญละ หนึ่ง นะครับ ดังนั้นเราเราจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเทียบอัตราส่วนอัตราแลกเปลี่ยนกันนะครับ ดังนั้นหมายความว่า ใน pool นี้เนี่ยมันจะแลกด้วย เอ บี ซี เนี่ยครับหนึ่งเหรียญเท่ากับ เอ็กซ์ วาย แซด หนึ่งร้อย เหรียญถูกไหมครับเป็น หนึ่งต่อร้อยอยู่นะครับสมมุตินะครับสมมุติว่าเกิดอยู่ดีๆนะครับในตลาดโลกของเรานะครับเหรียญ เอ บี ซี นะครับราคาเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือครับใน pool เนี่ยจะไม่มีอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเลยนะครับแต่ว่าจะมีนักลงทุนบางกลุ่มนะครับที่เรามักจะเรียกว่า arbitrager แล้วกันนะครับเขามองเห็นแล้วว่าเฮ้ยใน marketplace ตัวนี้นะครับใน liquidity pool อันนี้เนี่ยราคา เอ บี ซี มันยังอยู่ที่ หนึ่งร้อย อยู่เลย แต่ว่าราคาตลาดเนี่ยวิ่งไปจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นนักลงทุนคนนี้นะครับเขาก็จะเข้ามาทำการแลกนะครับเอา เอ บี ซี ออกไปนั่นเองครับ หลักการแลกของเขานะครับก็คือเขาก็จะเอา เอ็กซ์ วาย แซด นะครับ พุ่งใส่เข้ามาใน liquidity pool นะครับ และก็ถอน เอ บี ซี ออกไปนะครับ สมมุติแล้วกันนะครับว่าเขาก็ทยอยถอนไปเรื่อยๆ จนได้ เอ บี ซี ครับออกไป หนึ่ง เหรียญแล้วกันนะครับ ด้วยอัตราส่วน หนึ่ง เอ บี ซี เท่ากับสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญแล้วกันนะครับ หรือว่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ วาย แซด แล้วกันนะครับออกไปนะครับเพราะเขาเห็นว่าเฮ้ยส่วนต่างของราคามันเกิดขึ้นได้ เขามาเลยมาซื้อ เอ บี ซี จากที่นี่โดยการเอา เอ็กซ์ วาย แซด มาแลกนะครับ ทีนี้ย้อนกลับภาพมาที่ใน pool นะครับ จากเดิมนะครับที่เราฝาก เอ บี ซี เข้าไป สอง เหรียญถูกไหมครับ และฝาก เอ็กซ์ วาย แซด เข้าไป สองร้อย นะครับ ทีนี้เนี่ยมีคนถอน เอ บี ซี ออกไป หนึ่ง เหรียญ และทีนี้ครับ เอ็กซ์ วาย แซด นะครับที่เขาเอาเข้ามาแลกเนี่ยเขาแลกด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ หนึ่ง ถูกไหมฮะ ดังนั้น เอ็กซ์ วาย แซด เนี่ยก็จะมีทั้งหมดนะครับ สามร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ โดยที่ เอ บี ซี เนี่ยราคาตลาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้ว เอ็ก วาย แซด ราคาอยู่ที่ หนึ่ง เท่าเดิมนะครับ ทีนี้เราลองมาดู sum กันครับ ตอนแรกเนี่ยเราเอาเข้ามาทั้งหมด สี่ร้อย เหรียญถูกไหมครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเขามี เอ บี ซี หนึ่ง เหรียญที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ กับ เอ็ก วาย แซด สามร้อยยี่สิบ เหรียญที่ราคา หนึ่ง เหรียญ ดังนั้นพอ sum กันปุ๊บเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ บวก สามร้อยยี่สิบ เนี่ย ดังนั้นหมายความว่าเขาจะมีเงินอยู่ใน pool เนี่ย สี่ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับ พอเราดูแบบนี้ อ้าว ก็ตอนแรกเนี่ยเราเอาเข้ามา สี่ร้อย ตอนนี้ออกไปเนี่ย สี่ร้อยเจ็ดสิบ ก็ happy problem นี่ก็มันก็ได้กำไรเนี่ยครับ ถูกไหมครับ แต่ในความเป็นจริงคือเวลาเราเทียบกันนะครับ เราจะไม่ได้เทียบแบบนั้นนะครับ เราต้องเทียบกับว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เอา เอ บี ซี และ เอ็ก วาย แซด เนี่ยครับ เข้ามาอยู่ใน pool เนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับ ย้อนภาพกลับไปครับ ก่อนที่ราคา เอ บี ซี จะขยับ เรา เอ บี ซี ฝากเข้ามา สอง เหรียญถูกไหมครับ เอ็ก วาย แซด สองร้อย เหรียญนะครับ ราคา เอ บี ซี ราคาตลาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ราคา เอ็ก วาย แซด อยู่ที่ หนึ่ง เหรียญนะครับ ดังนั้นพอ sum ตัวเลขจริงๆแล้วเนี่ย มีอยู่ทั้งหมด สอง เหรียญนะครับ ราคาที่หน่วยละนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดังนั้นหมายความว่า เอ บี ซี จะมีมูลค่า สามร้อย เหรียญนะครับ และ เอ็ก วาย แซด มีมูลค่าที่ สองร้อย ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเอา สามร้อย บวก สองร้อย นะครับ มันก็จะมีราคาเท่ากับ ห้าร้อย เหรียญนั่นเองครับ เห็นความต่างไหมครับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับ ถ้าเราถือเหรียญเฉยๆนะครับ เราจะมีเงิน ห้าร้อย เหรียญนะครับ แต่ว่าพอเราเอามาฝาก pool แล้วมันเกิดกลไกตลาดที่มีการถอนเข้าถอนออกมีการทำกำไรเกิดขึ้นนะครับ มีการจัดการเรื่องของสภาพคล่องใน liquidity pool เกิดขึ้นเนี่ย เงินเราเหลือแค่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เหตุการณ์นี้ครับ เราจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า impermanent loss นะครับ สามสิบ เหรียญนั่นเองนะครับ impermanent loss ก็ความหมายตามตัวเลยครับ im คือยังไม่ permanent ถาวร ก็คือการขาดทุนแบบไม่ถาวรนะครับ เราจะขาดทุนก็ต่อเมื่อเราถอนออกมา ทีนี้พอเป็นแบบนี้ครับ เราก็ดูแล้วว่า เอ้ย ถ้าเกิดเราถอนเงินตอนนี้เนี่ย เราจะได้เหรียญ เอ บี ซี ออกมา หนึ่ง เหรียญ แล้วได้ เอ็ก วาย แซด ออกมา สามร้อยยี่สิบ เหรียญนะ ทีนี้ครับ ถ้าเกิดเราถอนออกมาจริงๆเนี่ย มันก็จะดูเหมือนกับว่า เอ้ย อย่างนี้เราก็ขาดทุน สามสิบ เหรียญหรือเปล่า เพราะว่ามันเปรียบเสมือนการทำ rebalance ในนั้นนะครับ ทำ rebalance ปุ๊บแล้วมันก็เลยทำให้เหมือนเราขาดทุนเหรียญที่ราคาขึ้นออกไป จริงๆแล้วนะครับ การทำลงไปในฟาร์มเนี่ย ถ้าเกิดใครเคยเข้า farming นะครับ เราจะเห็นได้ว่าทุกการกระทำบนโลก DeFi เนี่ยมันมีค่าธรรมเนียมทั้งนั้นเลย ไม่ว่าเราจะเอาเงินออกมาจากบัญชีของโบรกเกอร์นะครับ โอนออกมาใน wallet ของเราเนี่ย ก็มีค่าธรรมเนียม โอนจากค่าธรรมเนียมของเราไปเข้าที่ pool นะครับ มันต้องมีค่า unlock pool อีก transfer fund เข้าไปใน pool นะครับ ทุกอย่างล้วนมีค่าธรรมเนียมนะครับ แต่ว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราพยายามเอาเงินไปลงใน liquidity pool แล้วเราต้องการเนี่ย คือมันได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นเหรียญนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะเปรียบเทียบจริงๆว่าเฮ้ยการที่เราเอาเงินไปทำ yield farming เอาเงินไปใส่สภาพคล่องใน liquidity pool เนี่ยได้ผลตอบแทนติดลบหรือว่าขาดทุนกันแน่เนี่ยเราจะต้องรวมผลตอบแทนนะครับที่เราได้จาก liquidity pool นั้นๆด้วยหักลบด้วยค่าธรรมเนียมเสมอนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าราคาเหรียญเนี่ยไม่ได้สวิงมากนะครับมันก็จะกำไรนั่นแหละครับเอาตรงๆแล้วแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครกังวลเรื่องของ impermanent loss มากๆเนี่ยก็ลองทำการ farming พวกนี้นะครับเอาสภาพคล่องมาใส่ใน liquidity pool ด้วย stable coin ดูครับมันก็จะตัดปัญหาเรื่องของ impermanent loss ไปได้เยอะมากมันอาจจะมีสั่นไหวบ้างเล็กน้อยนะครับตามคู่เหรียญนะครับแต่ว่ามันน้อยมากๆครับมันก็สามารถทำได้ทีนี้เนี่ยครับเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยแล้วอย่างบาง pool เนี่ยที่เราเอาเงินไปทำ farming เนี่ยบางคู่เหรียญนะครับให้ผลตอบแทนระดับ สี่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ แบบนี้ควรหรือเปล่า เพราะเหมือนกับเราลงทุนไปปีหนึ่งเนี่ยครับได้ พันเปอร์เซ็นต์ โอ้โห น่าสนใจนะครับตัวเลข แต่ว่าผมอยากจะบอกแบบนี้ครับ คู่เหรียญที่ได้ผลตอบแทนสูงๆนะครับ มันมักจะเป็นคู่เหรียญระหว่างคู่เหรียญดีนะครับ คู่เหรียญที่มีคุณภาพกับคู่เหรียญหนึ่งเป็นเหรียญเกิดใหม่ เป็นเหรียญที่ยังไม่ได้รับความนิยมมาก ยังไม่ถูกเทรดอยู่บนโบรกเกอร์บางโบรกเกอร์เลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าสามารถซื้อได้บนโลก DeFi เนี่ย บางทีเขาก็เปิดให้เทรดเหรียญแปลกๆพวกนี้ครับ โดยการที่ใน pool เนี่ยคู่เหรียญมันยังไม่เยอะ เขาก็ต้องมีผลตอบแทนที่สูงขึ้น เพื่อดึงดูดให้คนมาฝากนะครับ แต่ว่าความเสี่ยงของมันก็อย่างที่ผมบอกเลยครับว่า impermanent loss สูงมากๆนะครับ ในกรณีที่สมมุตินะครับว่าถ้าเกิดเหรียญคู่เหรียญสมมติว่าผมเอาเหรียญ Bitcoin นะครับไปคู่กับเหรียญ เอ บี ซี ที่เป็นตลาดเกิดใหม่เลย พอราคาเหรียญ เอ บี ซี ลงนะครับ มันจะเกิดการที่เหรียญ Bitcoin จะหายไปนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญแปลกๆ เหรียญ เอ บี ซี เนี่ยมาเป็นปริมาณที่เยอะขึ้น มันเปรียบเสมือนกับการเราขายของดีมาซื้อของที่อยู่ขาลงอะครับ มันจะยิ่งขาดทุนเรื่อยๆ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  ขาดทุนหนักๆอาจจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดราคาเหรียญนั้นเคยอยู่ที่ สิบ เหรียญแล้วลงมาอยู่ที่ หนึ่ง เหรียญเนี่ยครับ มันเหมือนกับการรินขายของดีๆมาซื้อของถูกแบบถัวขาลงไปเรื่อยๆครับ นั่นคือ impermanent loss ที่ใหญ่มากนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครจะฟาร์มใน liquidity pool นะครับ แล้วลงเป็นคู่เหรียญลักษณะนี้เนี่ย ผมแนะนำว่าให้เลือกคู่เหรียญที่มันใช้ได้นิดนึงนะครับ ความสวิงของราคาไม่สูงมาก มีคนในตลาดเล่นค่อนข้างเยอะ ใช้ exchange ที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือนิดนึงแล้วครับ เพื่อลดความเสี่ยงเรื่องของ impermanent loss นั่นเองครับ เพราะว่าถ้า loss ทีเนี่ยหลากหลายเปอร์เซ็นต์เลยครับ มันก็ไม่แปลกนะครับ โลกของการลงทุนเนี่ยอะไรที่ให้ผลตอบแทนสูงนะครับ ถ้าเกิดเราไม่คิดว่ามันไม่เสี่ยง มันก็อาจจะแปลว่าเราไม่รู้ก็ได้ครับ ยังไงนะครับ ถ้าเกิดใครก็ตามนะครับที่มองว่า Podcast นี่เป็นประโยชน์นะครับ อยากจะรบกวนทุกท่านจริงๆครับ ให้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ในทุกๆแพลตฟอร์มที่ทุกท่านรับฟังเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผม เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นะครับ เพื่อตั้งใจผลิตชิ้นงานดีๆต่อไปนั่นเองนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ